สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินแกงอ่อมหนูพี่น้องโอ้ แกงอ่อมหนูใส่ยอดผักกระเดาขมๆพี่น้องหอมๆใส่ผักหลายๆผักชีครับผมผักกาด แล้วก็มีแจ่วพี่น้อง แจ่วแล้วก็ผักกันจ่องครับผักพายครับผมแล้วก็ผัก กาดหน่อยพี่น้อง แล้วก็พริกขี้หนูพี่น้อง โอ้น้ำลายไหลพี่น้อง มื้อนี้ เอฟซี เพิ่นขอมานะครับเนาะขั่วหนูครับก็เลยจัดให้ครับผมมื้อนี้ จัดให้แล้วเด้อครับขั่วหนูครับผมหรือว่าแกงอ่อมหนูครับเนาะ จังได๋ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะมาพี่น้อง เว้าหลายพี่น้อง <coughs> ใหญ่ห้างว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าหิวล่ะพี่น้องหิวข้าวแล้วเอ้า มามาพี่น้องมากินหาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อครับ แกงอ่อมหนูพี่น้องโอ้ อืม อืม แกงอ่อมหนูใส่ผักชีหอมๆพี่น้อง อืม อืม แจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้าพี่น้อง อืม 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 เป็นมาทงหน้าพี่น้องน้องไป อืม บรรยากาศ บรรยากาศดีครับพี่น้องเริ่มหนาวเริ่มเย็นเหมาะขนาด เข้า ที่ผมเคยมานั่งกินแล้วหมดแหละพี่น้อง <laughs> ยุคสมัยของเมื่อนะครับเนาะมัน เป็นใช้รถเกี่ยว สองสาม มื้อก็แล้วหมดนะครับผม อืม อืม ฟังเสียงนกเขาขันไปนำพี่น้องโอ้ อืม ใส่ยอดผักกระเดานำพี่น้องมันจะขมอำล่ำคือออมบางครับผม อืม อืม หนูนาตัวตัวพอดีกินพี่น้องตัวบ่ใหญ่ ก็กระดูกกรอบๆนะครับผมอันตัวใหญ่หลายก็อ่อมบ่แซ่บพี่น้อง อืม อืม ข้าวเหนียวอุ่นๆพี่น้องเข้ากันขนาด ร้อนๆอุ่นพอดีกินพี่น้องแซ่บ สดเอาเลยพี่น้องยันบ่เบิด อืม อ่อมหนูถาดใหญ่มากพี่น้องเด้อ เอาขอน้ำมากินกัน เดี๋ยวมันสิบ่เบิดพี่น้องมามา <laughs> หน้านี่ ยังกระแซ่บพี่น้องปลากับมันหนูกับมันพี่น้อง ปูกับมันพี่น้องหน้าเนี่ย อืม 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 มาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย อืม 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 ยำทั้งกระดูกพี่น้องกรอบกรอบกรอบ มันตัวใหญ่มันจะยำอะไรพี่น้องมันจะกระดูกแข็งครับผม อืม อืม โอ้บ่ได้กินโดนแซ่บพี่น้อง อ่อมหนูใส่ ผักชีนะครับเนาะนะครับ ใส่ผักกาดใส่ผักอีตู่พี่น้อง แล้วก็ใส่ยอดผักกะเดาจักหน่อยพี่น้องขมๆอ่อมหล่อมจักหน่อยบ่อย่าใส่หลายพี่น้องใส่เพราะขมจำล่อมนี่พี่น้องเอ้า บ่ได้กินโดนพี่น้องกินเทื่อแรกแซ่บโอ้ สดกินเบิดพี่น้องเสียดายอืม อืม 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 ข้าวเกือบเบิดติบพี่น้อง <laughs> แซ่บ โอ้นกเขาขันม่วนม่วนพี่น้อง บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง อ่าแซ่บครับพี่น้อง แกงอ่อมหนูหรือว่าแกงขั่วหนูเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บักพริกหน่วยแกมข้าวเหนียวจ้ำจ้ำแจ่วน้ำหมู สุดเท่านั้นพี่น้องโดนได้กินคลิปกินเทื่อแรกครับผมของผมหรือว่าเพิ่งกินเทื่อแรก คลิปแรกเลยครับพี่น้องเนาะเพราะ เอฟ ซี เพิ่นขอมาก็เลยจัดให้เนาะครับเนาะ โอ้แซ่บพี่น้อง เอา ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่เขามาเยี่ยมมาชมนะครับเนาะเขามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลนะครับเนาะ จังไดก็ช่องหิวข้าวชาแนลก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับมีความสุขครับ ความเจริญครับสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันสุขสุขคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มกันครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ